ถ้าคุณได้ยินว่าปู่วัย เจ็ดสิบห้า แต่งงานกับสาวใช้วัย ยี่สิบแปด คุณอาจคิดว่ามันคือเรื่องรักต่างวัยธรรมดา แต่ในคืนแรกของชีวิตคู่ สิ่งที่เธอทำกลับทำให้ปู่ถึงกับตัวสั่นและพูดไม่ออก ความจริงที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนั้นคืออะไร และมันเกี่ยวข้องกับอดีตที่ไม่มีใครคาดคิดอย่างไร ปู่วัย เจ็ดสิบห้า ปียืนอยู่หน้ากระจกเก่าในห้องนอนใหญ่ของบ้านไม้ ไฟสลัวจากโคมเก่าทำให้เงาของเขาสะท้อนดูแก่ชรา หัวใจเขาเต้นแรงกว่าปกติ คืนนี้คือคืนแรกหลังงานแต่ง เจ้าสาวอายุ ยี่สิบแปด ปียืนเงียบที่ปลายเตียง แสงจากดวงตาของเธอมีประกายที่เขาไม่อาจอ่านออก เธอสวมชุดเรียบง่ายแต่กลับทำให้บรรยากาศรอบห้องเต็มไปด้วยความกดดัน เสียงนาฬิกาไม้บนผนังดังเป็นจังหวะตึงตัง ปู่พยายามยิ้มแต่ริมฝีปากกลับสั่นเล็กน้อย เขาไม่เคยรู้สึกประหม่าเช่นนี้มาก่อน กลิ่นไม้เก่าผสมกับกลิ่นดอกไม้สดที่เธอวางไว้ในแจกันกลางห้อง ทำให้บรรยากาศทั้งอุ่นทั้งอึดอัด หญิงสาวเดินช้าเข้ามา ก้าวเท้าแต่ละก้าวทำให้พื้นไม้ดังเอียด สายตาของเธอมองตรงมาที่เขา จนปู่รู้สึกเหมือนถูกมองทะลุถึงข้างใน เธอหยุดตรงหน้า ยกมือขึ้นช้าๆแล้วจับมือของปู่ มือของเธออุ่น แต่มันสั่นเล็กน้อย จากนั้นเธอก็พูดเบาๆว่า คุณปู่ ฉันมีบางอย่างที่อยากสารภาพ หัวใจของปู่หยุดนิ่งไปชั่วขณะ ลมหายใจเหมือนติดขัด เขาเฝ้ารอฟังด้วยความกังวล หญิงสาวโน้มตัวเข้าใกล้ เสียงหายใจของเธอชัดเจนในความเงียบ แล้วเธอก็ทำสิ่งที่เขาไม่เคยคิดฝัน เธอคุกเข่าลงตรงหน้าเขา วางมือทั้งสองข้างลงกับพื้น สายตาเต็มไปด้วยน้ำตา เสียงของเธอสั่นเมื่อพูดว่า ฉันแต่งงานครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพราะเหตุผลที่คุณไม่มีวันคาดถึง ปู่รู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล ห้องทั้งห้องเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง แสงไฟสลัวเหมือนมืดลงไปอีก หญิงสาวยังคงคุกเข่า น้ำตาหยดลงบนพื้นไม้เป็นวงเล็กๆ เสียงของเธอสั่นแต่ชัดเจน ฉันเข้ามาในบ้านนี้ เพื่อหาความจริงบางอย่าง เธอเงยหน้ามองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความจริงจัง ความจริงที่เกี่ยวกับครอบครัวคุณ ปู่ขมวดคิ้วแน่น ความสับสนตีขึ้นเต็มอก เขาไม่เข้าใจว่าหญิงสาวตรงหน้าหมายถึงอะไร เธอสูดลมหายใจลึก แล้วพูดออกมาอีกครั้ง ฉันไม่ใช่แค่สาวใช้ธรรมดา ฉันคือคนที่กำลังตามหาคำตอบ เกี่ยวกับพ่อที่หายไปของฉัน ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างที่ปิดไม่สนิท เสียงใบไม้สั่นไหวเหมือนสะท้อนความตึงเครียดในห้อง ปู่ยืนตัวแข็งร่างกายสั่นอย่างไม่อาจควบคุม หญิงสาวเอื้อมมือไปหยิบกล่องเล็กๆออกจากกระเป๋าผ้า เธอเปิดออกช้าๆ ด้านในคือรูปถ่ายเก่าขอบซีดและยับยุยี่ เธอยื่นรูปให้ปู่ดู ชายในรูปนี้คือพ่อของฉัน และเขาเคยอยู่ที่บ้านหลังนี้ ปู่มองรูปถ่าย สายตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ มือที่ถือรูปสั่นระริกเหมือนจะปล่อยร่วงลงพื้น ริมฝีปากของเขาขยับเบาๆ แต่เสียงที่ออกมาขาดห้วง นี่มัน เป็นไปไม่ได้ หญิงสาวมองตรงไปที่เขา น้ำตายังคงไหล แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความกล้าและคำถาม คุณปู่ คุณรู้จักเขาใช่ไหม ปู่ยืนนิ่งเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ดวงตาของเขาสั่นไหวเหมือนพยายามหนีจากความจริงที่อยู่ตรงหน้า เสียงนาฬิกาไม้ยังคงดังตึง ตัง เป็นจังหวะกดดัน เขาหยิบรูปถ่ายขึ้นมาใกล้ดวงตา แสงไฟสลัวสะท้อนให้เห็นใบหน้าชายในรูปอย่างชัดเจน เสี้ยววินาทีหนึ่งเขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัด ริมฝีปากของเขาเอ่ยเบาๆ ใช่ ฉันรู้จักเขา หญิงสาวเงยหน้าขึ้นทันที แววตาเต็มไปด้วยทั้งความหวังและความเจ็บปวด เขาอยู่ที่ไหน พ่อของฉันอยู่ที่ไหน ปู่หายใจแรงร่างกายสั่น เขาก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวเหมือนถูกแรงบางอย่างผลัก เขา เขาไม่ได้จากไปไกลหรอก คำตอบนั้นทำให้บรรยากาศในห้องเย็นวาบ หญิงสาวลุกขึ้นยืนเต็มความสูง ดวงตาเธอไม่ละจากใบหน้าเขา ปู่หลับตาแน่น เสียงของเขาสั่นราวกับต้องฝืนเอ่ยออกมา ความจริงคือ พ่อของเธอ เขายังอยู่ในบ้านหลังนี้ เงียบงันปกคลุมทั้งห้อง เสียงลมหายใจของทั้งสองประสานกับเสียงลมพัดลอดหน้าต่าง หญิงสาวตัวแข็งทื่อ เธอก้าวเข้ามาใกล้ปู่อีกครั้ง เสียงสั่นถามออกมา คุณหมายความว่ายังไง อยู่ในบ้านหลังนี้ ปู่ค่อยๆเปิดเปลือกตาขึ้น สายตาเขาหนักอึ้งเหมือนคนที่แบกความลับมานานหลายสิบปี เสียงเขาแผ่วต่ำจนแทบเป็นกระซิบ พ่อของเธอ เขาไม่ได้จากไปไหนเลย หญิงสาวยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ดวงตาเบิกกว้างรอคำตอบ ปู่หันไปมองตู้ไม้เก่าที่ตั้งชิดผนังห้อง ตู้ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรสำคัญ แต่ท่าทางของเขาทำให้ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยความกดดัน เขายกมือสั่นๆชี้ไปที่ตู้ เขา อยู่ที่นั่น หญิงสาวก้าวถอยหลัง มือเธอเย็นเฉียบเหมือนถูกจับด้วยเงามืด หมายความว่าอย่างไรคะอยู่ที่นั่น ปู่ก้าวช้าๆไปใกล้ตู้ไม้ เสียงพื้นไม้ดังสะท้อนทุกย่างก้าว เขาวางมือบนบานตู้ และพูดด้วยเสียงที่สั่นเหมือนจะขาดใจ เพราะในตู้บานนี้ มีความจริงที่ฉันไม่เคยกล้าบอกใคร หญิงสาวกลั้นหายใจ เธอไม่รู้ว่าข้างหลังบานตู้นั้นคือความจริงแบบใด แต่ทุกวินาทีที่ผ่านไปความรู้สึกเย็นวาบก็แล่นไปทั่วสันหลัง ปู่จับลูกบิดตู้ เสียงเหล็กเก่าดังขึ้นอย่างน่าขนลุก เขาหันกลับมามองเธอ น้ำตาคลอเต็มดวงตา เตรียมใจให้ดี เพราะสิ่งที่เธอจะเห็นมันจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เสียงลูกบิดตู้ไม้หมุนช้าๆ ดังเอียดอาดเหมือนเสียงครางจากกาลเวลา หญิงสาวกลั้นลมหายใจ ดวงตาจ้องเขม็งไปที่บานตู้ ปู่ค่อยๆดึงบานตู้เปิดออก แสงไฟสลัวในห้องส่องเข้าไปข้างใน เผยให้เห็นกล่องไม้เก่าขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยฝุ่นหนาและกลิ่นอับชื้น หญิงสาวขยับเข้ามาใกล้ หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เธอเห็นปู่คุกเข่าลงตรงหน้ากล่อง มือของเขาสั่นอย่างหนักเมื่อเปิดฝากล่อง สิ่งที่อยู่ข้างในทำให้เธอเบิกตากว้าง ไม่ใช่เสื้อผ้าเก่า ไม่ใช่ของใช้ธรรมดา แต่เป็นกองเอกสารเก่าๆรูปถ่ายซีดเซียวและสมุดบันทึกเล่มหนา ปู่หยิบสมุดขึ้นมา ฝุ่นปลิวกระจายเมื่อเขาเปิดหน้าแรก นี่คือบันทึกทั้งหมดของพ่อเธอ หญิงสาวยื่นมือไปรับสมุด มือเธอสั่นจนเกือบทำสมุดหลุดร่วง เธอเห็นลายมือจริงของพ่อ ถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความลับที่เธอไม่เคยรู้ ปู่พูดเสียงต่ำน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาเคยทำงานที่นี่ ในฐานะคนใกล้ชิดของครอบครัวฉัน แต่บางสิ่งเกิดขึ้นในคืนหนึ่ง และตั้งแต่นั้น เขาก็หายไปจากทุกคน หญิงสาวหันมามองปู่ น้ำตาเอ่อเต็มดวงตา หายไป หรือถูกทำให้หายไป ปู่ไม่ตอบทันที เขาหลับตาแน่น มือที่กุมสมุดบันทึกสั่นแรงขึ้น บรรยากาศในห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงลมพัดลอดหน้าต่าง และเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะของทั้งสอง จากนั้นปู่ก็เอ่ยเสียงสั่น ความจริงคือ ฉันคือคนสุดท้ายที่เห็นพ่อของเธอในคืนนั้น หญิงสาวตัวแข็งทื่อ คำพูดของปู่เหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ ห้องทั้งห้องเงียบจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจหนักๆ เธอก้าวเข้ามาใกล้ น้ำตาไหลรินเต็มแก้ม เสียงเธอสั่นเมื่อถามว่า คุณหมายความว่ายังไง คุณเห็นพ่อฉันในคืนนั้น ปู่กำสมุดบันทึกแน่น ดวงตาแดงก่ำ เขาหันไปมองบานหน้าต่างที่ลมพัดม่านปลิว เหมือนพยายามหาทางหนีจากอดีต คืนนั้น พ่อเธอเข้ามาในบ้านหลังนี้ เสียงปู่แผ่วต่ำราวกับทุกคำคือมีดที่กรีดใจตัวเอง เขารู้ความลับบางอย่างของตระกูลฉัน และเขาต้องการจะพาใครบางคนหนีไป หญิงสาวหอบหายใจแรง ใครบางคน ใครกันแน่ ปู่กัดฟันแน่น มือที่สั่นค่อยๆคคลายออกจากสมุดบันทึก เขาเงยหน้าขึ้นสบตาหลานสะใภ้ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสั่นไหว คือย่าของเธอในตอนนั้น หญิงสาวเบิกตากว้าง ร่างกายเย็นวาบ สมองเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ประดังเข้ามา ปู่หลับตาเหมือนยอมรับโทษทัณฑ์ พ่อของเธอพยายามพาย่าเธอหนีไป เพราะเขาเชื่อว่าเธอถูกกักขังในบ้านนี้ และคืนนั้น ฉันคือคนที่หยุดเขาไว้ เสียงประโยคสุดท้ายดังก้องไปทั่วห้อง หญิงสาวยกมือปิดปาก หัวใจเธอเต้นแรงราวจะระเบิด คุณ คุณทำอะไรกับพ่อฉัน ปู่เงียบไปนาน สายตาเขาจับจ้องไปที่สมุดบันทึกในมือ เหมือนมันคือกุญแจที่ผูกพันอดีตและปัจจุบันเข้าด้วยกัน หญิงสาวยืนนิ่งรอคอยคำตอบ น้ำตายังคงไหลไม่หยุด แต่ภายในหัวใจกลับเต็มไปด้วยความกล้าหาญ ปู่สูดลมหายใจยาว เสียงเขาแผ่วแต่หนักแน่น ฉันไม่ได้ฆ่าเขา แต่ฉันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาหายไป ฉันเลือกที่จะปิดประตูคืนนั้น และตั้งแต่นั้นฉันก็ไม่เคยเห็นเขาอีกเลย หญิงสาวสะอื้น ความจริงที่เธอได้ยินไม่ใช่คำตอบทั้งหมด แต่มันเพียงพอที่จะทำให้เธอเข้าใจ ว่าพ่อของเธออาจจะยังอยู่ที่ไหนสักแห่ง หรืออาจจะจากไปโดยไม่มีใครรู้ ปู่วางสมุดบันทึกลงบนมือเธอ สิ่งที่เหลืออยู่ทั้งหมดอยู่ในนี้ หน้าที่ของฉันจบลงแล้ว แต่หน้าที่ของเธอคือการตามหาความจริงต่อไป หญิงสาวก้มมองสมุดบันทึก แสงไฟสลัวสะท้อนน้ำตาที่หยดลงบนปกเก่าๆ เธอกำมันแน่นเหมือนกำสัญญาที่จะไม่ยอมแพ้ เธอเงยหน้าขึ้นสบตาปู่ ฉันจะหาความจริงจนเจอ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ฉันจะตามไปจนถึงที่สุด ปู่ยิ้มเศร้า รอยยิ้มที่ปนไปด้วยความสำนึกผิดและการปลดปล่อย เขาหันไปมองนอกหน้าต่าง ลมเย็นยามค่ำพัดเข้ามาเหมือนพาเอาภาระหนักออกไปจากใจ เสียงนาฬิกาไม้ดังตึง ตัง เป็นสัญญาณว่าความลับที่ถูกซ่อนมานานหลายสิบปี ได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว และเรื่องราวของหญิงสาว ก็เพิ่งเริ่มต้น บนเส้นทางของการค้นหาความจริง